หอยช้างบ่ หอยช้างบ่
ไหนมาเยอะ
ไปกันค่ะพี่เวียจะไปไหน <laughs> โอ้แม่ดาวรุ่งรุดบ่
โอ้โหแตกแล้ว
ว่าว่าทำไมไม่เฝ้าแม่
โอ้ยถอนหลักไปเลยวัน
เออนั่นไปกิน้ต้นไอ้ก้นทอนหมดเลย
โอ ย เอ้ย น้ามาได้ละ
<laughs> ดีเขาคิดถึงสามีบ่
เออสงสัยด้วยวะ
คิดถึงสามีแล้วนี่แม่ดาวรุ่งนี่ โอ้โหฟาดเรียบเลย นู่นค่ะพ่อเล่อยู่นู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อเล่อุ้ย
มาเลยนะ
มองมาเอ้าแม่ดาวรุ่งมายืนอะไรอยู่ข้างหลังนี่
มาแล้ว
โอ้โห
เล็กมันแทงขาเออเออว่าไงแม่คอยใส่
โอ้โหโอ้โห โอ้แม่คอยอยู่ไสบอกว่าว่าเออ
แม่คอยแม่คอยหาย แม่คอยหายอุ้ยแม่คอยหาย
เออ แล้วทำไมไม่ร้องให้ใครมาช่วย
อุ้ยอุ้ย
ฮะเวลาอย่างนี้แล้วโวยวายแล้วลุงเขาผูกไว้ไหน
โซ่เนี่ย
ลุงผูกไว้ไหนไว้ตรงนี้
มาแล้วมามานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เอา
อืมไอ้อยากจากระวัง
<laughs>
เนาะ
อันนี้ไม่ร้องหาแม่เลย
อืมไม่ร้องหาแม่เลยวะ
เออ อ๋อจะ
เออ
เอออะไรแบบนี้วะ
อ๋อ
อ้วนวะ
ไหนไม่ถ้าอ้วนเอง
แน่นนะวะ
ไม่ถ้าตัวเอง น่ารักเลยตะมั่ม
โอ้โหน่ารักเท่
อืม
หูแน่นตึ๊บเลย
อ่าแล้ววันนี้พี่เบียร์ชอบพี่เบียร์มากเลย
แม่ดาวรุ่งนะแม่ดาวรุ่งหลุดนะหลุดไปหาพ่อเล่ค่ะ
คิดถึง
สงสัยไปเช็คไปเช็คสามีว่าจะออกจากหลักวันไหนบ่
ตัว เล็กกิ้ง
ฮะ
ออกแล้วบอก
ไปเช็คสามีว่าจะออกหลักวันไหน
เขาใส่ไอ้ อะไรนะไอ้ บางหางไหมยังเรื่องยังปากคอชรีเนี่ยเรื่องอะไรนะ วันไตรนี่วันไตรไตรเนี่ยไตรนี่มันเลยเนาะ
โอ้เขาใส่ยาไอ้หอยเชอรี่ค่าหอยเชอรี่
เออนั่นแหละ
อืม
ดูไหม
วาวาทำไมไม่ร้องบอก
น่าไป
บอกลุงพล
นี่มันเป็น
เออวาวานี่ แม่ดาวรุ่งหลุดไปนะคะแม่แม่คะดี พอดีเราเปิดไลฟ์เนาะมองไปเห็นแม่ แม่ดาวรุ่งนะคะ
ไม่เป็น
<laughs> สงสัยจะคิดถึงสามีค่ะ โอ้เนาะ อืมช้างรูดช้างรูด แม่ดาวรุ่งเนาะ ไปหาพ่อโอเล่เนาะ
ตัวแดงหมดเลยอ่ะ
อืมดีแต่พ่อโอเล่ยังไม่หันหน้ามาทางนี้
นั่นแหละ
อืม
จะดูแล้วเนาะคนมันแอบ
ไปเราไปบ้านเราดีกว่า <laughs> ตกใจหมดเลยว่าเฮ้ แม่ดาวรุ่งทำไมมาอยู่ข้างหลังเนาะวะ <laughs> คิดถึงสามีนะคะแม่ดาวรุ่งคิดถึงสามีนะ เออ อยากไปเช็คพ่อโอเล่นะว่าพ่อโอเล่ อาจจะออกจากหลักวันไหน โอ้ย เบิ่งค่ะทางโอ้ยเบิ่งคอกค่ะ ดีนะ ดีนะพี่เวียพี่เซียอยู่นี่ สมมุติว่าเด็กๆยังไม่มาจากโรงเรียนนะ โอ้โหไม่อยากจะพากเลยนะคะแม่ๆว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้โอ้ กินนมแล้วค่ะ
สะดุ้งสะดุ้ง
แล้วไม่ขูดออกแล้วลูก
พูดอะไรไงกูออกแล้ว แต่ก่อนไม่ให้เข้าข้างนี้ได้ไหมแม่
ใช่เขาก็เปลี่ยนข้างแหละเนาะกินทั้งซ้ายทั้งขวาแหละ
แต่แต่แน่นกว่าตอนออกอีกดิ
บอกนมนะ
นมไหม อืม
ไม่
แต่ก่อนมันอย่างนี้เด้อันนี้มันอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนี้ตึงเลยใช่ไหม
เออ
น้ำนมเขาเริ่มเยอะแล้วไง เขาก็เริ่มผลิตน้ำนมทุกวันทุกวันแล้วเนาะ
นะไฟทำไมไม่มาเหมือนกัน
จนกว่าลูกจะโตนั่นแหละ
ไฟไม่มาเหมือนกันหรอ
ไม่ อันนั้นไฟโซลาร์เซลล์อันนี้สปอตไลท์ อ่าฮะ พี่งาม ดูพ่อเล่นะดีพ่อเล่ไม่หันไปฝั่งนู้นนะโอ้โห ไม่อยากจะพากเลยถ้าแม่ดาวรุ่งเข้ามานะ พ่อเล่จะบอกอืมเธอท้องเหรอเธอท้องกับใครเนี่ยนะ อ่าอ่า ดูค่ะ ตอนนี้คุณพ่อของเราก็เอ่อดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะนะคะ กินหญ้ากินอะไรได้แล้วนะ ดูพี่งามดูพี่งาม เอาพี่งามไปบ้านน้องวารู้เต้นแบบนั้นเลย โอ้ ไม่โยกนะลูกยืนเหมือนพี่พ่อเล่พอไม่ต้องโยกเยก คุณพ่อหันไปแล้วคุณพ่อหันไปนู่นแล้ว อะไรแม่ ไม่วาดรอไม่วาดรอ ว่ากะไรโอเจ้าว่ากะไรหน้าสาวน้อยหน้ามน สาวน้อยหน้ามนอาทักทายพี่เชียสิโอ้สะกิดพี่เชียแล้ว พี่เชียมามามาหนูนวดให้เมื่อยตรงไหน เมื่อยตรงไหนคะ เมื่อยตรงไหน อืมอืมงับแล้วงับพี่เชียแล้ว งับพี่เชียแล้ว ดูคุณพ่อทำอะไร
เล่นดิน
เล่นดินพ่อ อืม ฮะ อืม ไม่วาดนี่ห่วงลูกตลอดอ่ะ อืม อืมอืม <laughs> เวียเวียบีบต่อไหมเวีย บีบต่อไหม
โอ้ คนเยอะไหม ไม่อยากมันก็ออกมามัน นมเหนียว มันน้ำผึ้งเลย
เหมือนน้ำผึ้งเลย โอ้สว่างแล้ว
โอ้
เอ้ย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 พี่เวียจะไปดูดนมแม่วาดแล้วอีละเอ้ย
นี่พุ่งออกมา
โอ้ <laughs> พุ่งใส่พี่เวีย กินดูสิชิมดูสิอร่อยเหมือนนมแม่ไหม
จืด
จืดเวอร์
จืด ดูหูอ่ะหูมันช้าง
แกล้งแล้วโดนพี่พี่แกล้งแล้ว
หูมันช้างอันนั้นเลยช้างอะไรนะช้างแอฟริกา
จากแอฟริกา ดัมโบดัมโบ
บรู น่ารัก
จัมโบ้ออกเลย ดูค่ะ จัมโบ้
นี่ไงเป็น
เป็นบรรยากาศยามเย็นข้างหลังบ้านนะคะ
เป็นคน
เอ้ยดูไหมว่า
มันดันน้ำหนักดันน้ำหนักให้ดูดันตูด
วันนี้จะนอนไหมเนาะวันนี้ลูกสาวจะให้โอกาสแม่นอนหรือเปล่า
เฮ้ยตั้งหลักแล้วโอ้ไม่สู้ ไม่สู้
เขายังไม่นี่หรอก อืมเพิ่งห้าวันเนาะ
จะสนนะ เดือนนึงอ่ะรอดู
อืม
วิ่งไล่วิ่งไล่เลย
เดือนหนึ่งวิ่งไล่เลยวะเออคิดดื้อด้วยเนาะ เออเออจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
แต่เมื่อกี้ยังคันนั้นแล้วเนาะคันนั้นคันขนายแล้วเนาะชี้นี่อะ
เออคันขนาย
ถูไปถูมา
คันขนายบ่ละเฮ้เฮ้เฮ้ พี่เวียบอกว่าเดี๋ยวอีหละจะคันขนายบ่ เออโอ้ล้มโอ้โอ้ขาทำไมยาวแท้ฮึ เด็กน้อยขายาว อะไรดูว่าน้องห้าวันใหญ่กว่าพี่อีก
อืมสูงเลย
สูงด้วย <laughs> ไม่ใหญ่กว่า
งามนะ อืมเอออ๋อ ตอนเล็กๆอ่ะ
ใหญ่กว่าพี่เซียใหญ่กว่าพี่เวียอีกดูว่า คนห้าวันนี่ เออ
งามดีเท่านี้เลย
พี่งาม
ไม่เลยครับ
งามจะเล็กกว่านี้
ไม่รวมมือตุกกระเป๋า
พี่งามจะเล็กกว่านี้ เอ้ยกัดแล้วกัดกัดมือพี่แล้ว
ลูก ไม่เอามือจกกระเป๋าน่ะดูอ่ะ
อ๋อล้วงกระเป๋าโอ้หาตังค์บ่ลูกเดี๋ยวนะนะให้ดูสิดูสิโอ้ยล่ะหาตังค์ในกระเป๋าพี่เซีย
อืม
อู้พี่เซียกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเหรอ
นั่นไงสงสัยมีมีเงินเนาะ
อ๋อรู้ว่ามีเงินโอ้ขอติปโอ้ยล่ะขึ้นมาขอติปแต่น้อยแท้วะ
จะกินนะมัน
ฮะ ขอติปในกระเป๋าพี่เวียบ่พี่เซียบ่เออ ขอติปแต่น้อยแท้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็ว ไหนจุ๊บจุ๊บพี่เสียสิ เงี้ยวจุ๊บจุ๊บพี่เสียหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ พี่เสียจุ๊บน้องหรือยังนี่น้องออกมานี่จุ๊บน้องหรือยัง ฮะ จุ๊บจุ๊บน้องหน่อย จุ๊บอีหลาหน่อยวะ เนาะจะรอจุ๊บอีหลาตอนไหนเนาะ เอ๊ะพี่ก็อยากอายน้องเนาะ ขนาดน้องเป็นสร้างยังอยากอายน้องอยู่
เอามาเช็ดน้ำลาย เอานั่นมาเช็ดน้ำลายหน่อย
อะไรลูกเช็ดน้ำลาย
เช็ดในน้ำลาย เยอะดิ
อีหลาเก่งมากเลย คนเก่งของเรานะคะ ก็ เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามเนาะนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชค Family นะคะ ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆของเรากันด้วยครับผม สวัสดีครับผม